สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน
อาการของความลังเลยังเป็นโมหะอยู่ยังเป็นวิจิกิจฉาความสงสัย
เรา สุขสำราญ
แต่สงสัยว่ามันสุขหรือมันทุกข์ไม่แน่ใจชอบหรือไม่ชอบไม่รู้ไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นมันจึงไม่ใช่จิตที่บริสุทธิ์
ชมสวน
แต่อุเบกขาเป็นภาวะของจิตที่ธรรมชาติที่บริสุทธิ์เพราะไม่เข้าไปข้องแวะแล้ว ชื่อใกล้กันมากเลย แต่อีกอันหนึ่งเป็นกุศลอีกอันเป็นอกุศลนะ
คือ เมื่อวานนะคะที่คุณแม่สอนว่าให้ปล่อยวางอะค่ะแต่หนูว่ามันใกล้ๆกับปล่อยปละละเลยเหมือนถึงหมายถึงว่าแบบเวลาให้เรามองโลกในแง่ดีอะค่ะมันเหมือนกับ คล้ายๆว่าเราจะมองข้ามปัญหาไปทำให้เราแบบ อย่างเช่นแบบเวลาแบบ รถติดเงี้ยให้เราทำใจว่าเออเดี๋ยวแบบ แล้วก็ฟังเพลงไปทำอะไรไปทำให้เรามองข้ามการแก้ปัญหาทางระบบว่าทำไมการจราจรมันถึงติดมันถึงเป็นแบบนี้ค่ะ บางครั้งการปล่อยวางทำให้เราปล่อย
แม่ไม่ได้สอนอย่างนี้นะ
เหรอคะ
ถ้าเผื่อวันหนูตีความผิดหนูต้องดูวิธีการจับประเด็น เรามองว่า มันมีเหตุปัจจัยแห่งการเกิด วิธีการที่เรา จะมี จิตที่ไม่ขุ่นมัว ในการมองเห็นเราไม่มองในแง่บวกนะ เพราะบวกเนี่ยอาจจะกล่อมไว้หลอกตัวเองก็ได้ อย่างที่หนูพูดเมื่อกี้เนี่ยหลอกตัวเองนะ แต่คำว่าจิตที่มัน
อืม
ปล่อยวางก็คือเห็นว่าทั้งที่เรายินดีและไม่ยินดีในโลกนี้เนี่ยเป็นปฏิกิริยาของการปรุงแต่ง คนละอันนะแม่กำลังสอนเรื่องโลกข้างในแต่หนูกำลังยกตัวอย่าง ของปฏิกิริยาของโลกข้างนอกซึ่งต้องมีโลกข้างในเข้าไปประกบ ถ้าเป็นฝรั่งก็อาจจะคิดว่า มันได้มากกว่าเสียเช่นถ้าฝรั่งเขาสอนก็จะบอกว่าเนี่ยน้ำ ถ้าให้คิดดีก็คือโอ้โหน้ำส้มตั้งครึ่งแก้วเนี่ย ถ้าคนคิดร้ายก็บอกทำไมน้ำส้มเหลือแค่ครึ่งแก้ว แต่พุทธศาสนาไม่ได้สอนอย่างนี้สอนว่าจะครึ่งแก้ว หรือจะเต็มแก้วใจไม่ทุกข์กับมันอย่างไร
อืม
และมีปัญญาที่จะใช้น้ำส้มนี้เป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดอย่างไร ไม่ได้มองเรื่องมันน้อยหรือมันเต็มมันครึ่งหรือมันเต็ม
อืม
นี่คือวิธีการมองเพราะฉะนั้นการวางจิต ที่มันปล่อยวางจึงไม่ใช่โง่แล้ววางหรือปล่อยปละละเลยที่หนูพูดนะ ปล่อยปละละเลยเนี่ยอำนาจของกิเลสนะ ปล่อยปละละเลยในอำนาจของกิเลสแต่ทำเหตุอย่างมากปล่อยวางในผลสิอย่างเงี้ยคือปล่อยวางเหตุยังทำอยู่
แต่ถ้าเกิดว่ายังทำไม่เต็มที่อะค่ะเราปล่อยวางนี่ไม่ใช่ใช่ปะคะอย่างนี้ปล่อยทิ้งใช่ปะคะ
ถ้า ก็ปล่อยปละละเลยอ่ะ
อืม
เขาต้องทำเหตุอย่างมากปล่อยวางในผลเหตุไม่ปล่อยนะ เหตุยังทำอยู่ ยังต้องขยัน ยังต้องพิจารณาวางแผน แต่ว่าผลออกมาอย่างไรถ้าเหตุเต็มที่แล้วหนูทำได้มากกว่านั้นเหรอ ก็ไม่ได้มากเพราะว่าผลมันออกมาตามเหตุถ้าเหตุเต็มที่แล้วปล่อยวางในผลแต่คนโดยส่วนใหญ่เหตุไม่ทำและคาดหวังในผลอย่างเงี้ยเรียกเห็นแก่ตัวอย่างเงี้ยเรียกว่าอวิชชา อวิชชาเนี่ยคือเหตุไม่ลงทุนแต่หวังว่าผลจะดีเหมือนอย่างเงี้ย ขอโทษนะเราหวังว่าสักวันหนึ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงแต่เราไม่เคยพลิกพฤติกรรมของเราให้เปลี่ยนแปลงเลยแล้วเราจะรอว่าสักวันหนึ่งแหละอนาคตข้างหน้าจะเปลี่ยนแปลงอย่างนี้งมงายนะคะ ทำเหตุอย่างมากค่ะอย่างมากในที่นี้คืออย่างมีสติปัญญาไม่ประมาทที่สุดถ้าเหตุไม่ประมาทเนี่ยผลเป็นยังไงเนี่ยเรายอมรับเหมือนเราทำงานเนี่ย อีกนิดนึงเนี่ยไม่มีละไม่รู้ก็ไปหาคนรู้ไม่มีเวลาก็หาเวลาใส่ใจลงทุนอย่างเต็มที่ถ้าผลมันได้มาอย่างเหตุเต็มที่แล้ว อีกนิดเดียวขอโทษนะคะถ้ามันไม่เป็นเราจะยอมรับความจริงตรงนั้นแล้วเราจะไม่โทษตัวเองเราจะไม่กลายเป็นคนที่ขอโทษนะตีอกชกตัวทุนไม่ลงแต่จะเอาแต่กำไร เหมือนคนในโลกปัจจุบันเนี่ย คิดว่าตัวเองดีเพราะว่าอะไรลงทุนน้อยจะเอากำไรเยอะ แล้วคิดว่าตัวเองฉลาด แต่ความจริงเป็นอย่างนั้นไหม คุณไม่ทำแล้วคุณจะได้ไงลงทุนน้อยแล้วหวังผลเยอะเนี่ยงงนะฮะ งงไหมคะ เนี่ยวันวันหนึ่งก็ขี้เกียจผัดไปไม่ทำอะไรไม่เคยจดจ่อจิตดูจิตที่ติดต่อเลยแล้วไงแล้วหวังว่ามานั่งปฏิบัติแล้วจะก้าวหน้ามันจะได้ไหมฮะ ได้ไหม ไม่ได้การปฏิบัติเนี่ยต้องขอโทษนะทำขณะต่อขณะเลยนะคะ เขาเรียกว่าดูจิตรู้จิตที่ติดต่อทุกขณะเลยไม่มีขณะไหนที่อวิชชาเข้าได้เลยอะ อย่างเงี้ยค่ะแล้วมันไม่ก้าวหน้าค่อยมาคุยกัน แต่ทุกวันเนี้ยหนูก็จะทำเฉพาะเวลาที่หนูอยากทำอ่ะเหมือนบุรุษสีไฟอ่ะ ถ้าอยากได้ไฟก็เอามาสีสักทีนึง แต่พออะไรคะ ขี้เกียจวาง แล้วก็สงสัยว่าทำไมมันไม่ได้ไฟ ก็คิดว่าสีผิดแต่จริงๆเนี่ย มันไม่ได้ไฟเพราะมันไม่สม่ำเสมอในการสีเท่านั้นเองวิธีการก็ถูกอยู่แล้วแต่ไม่สม่ำเสมออย่างเงี้ย คำถามอื่น
ก็อยากถามว่า คือบางทีนั่งถามกับตัวเองนะคะว่าชีวิตนี้มันคืออะไรอะค่ะคือบางทีก็สงสัยขึ้นมาว่า สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยณปัจจุบันนี้ทำงานหรือว่าทำอะไรต่างๆเนี่ย มันทำไปเพื่ออะไรแล้วจริงๆแล้วสุดท้ายเราก็ตายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยสงสัย
ก็ไม่ได้สงสัยคนเดียวหรอกค่ะแม่ก็สงสัย ทุกคนก็เริ่มต้นเวลาที่มันอยู่ในจังหวะของชีวิตบางช่วงมันเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะนี่เราเกิดมาเพื่อหาเงินอยู่ตลอดเวลา เพื่ออะไรเนี่ย เพื่ออะไร มันชักงงแล้วว่าชีวิตมันเกิดมาเพื่ออะไร ในระยะหลังๆเนี่ยเราก็พบว่านี่ชีวิตมันไม่ได้เกิดมาเพื่อความทุกข์นะ แต่ชีวิตที่ได้มาเนี่ยเพื่อจะมีโอกาสอย่างงดงามมากเลยที่จะทำให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์นะ พอเรามองประเด็นที่เป็นเป้าหมายของชีวิตเปลี่ยนไปจากการหาเงินเนี่ยเราจะเริ่ม ใช้เวลาที่เหลือของเราเนี่ยอย่างเกื้อกูลตัวเองมากขึ้น แน่นอนทุกคนได้การเกิดมาพร้อมกับการตายนะ เด็กส้มเมื่อเช้าที่เราเห็นเนี่ยเขาเกิดมาได้2 เดือนในวันที่เขาเกิดเนี่ยเขาก็ได้การตายมาด้วย เหมือนเรา เราก็เกิดแล้วได้การตายมาด้วยเด็กในท้องที่ยังไม่เกิดมีปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นก็เพื่อที่ที่สุดของชีวิตคือตาย แต่ระหว่างช่วงของการเกิดถึงความตายนั้นคนจะทำอะไรต่างกัน คำถามคือหนูที่ทำอะไรกับชีวิตของหนูที่จะทำให้การตายของหนูสมศักดิ์ศรีหรือยัง อยู่อย่างตายทั้งเป็นกับอยู่อย่างสงบเย็นเป็นประโยชน์การเกิดของคนสองคนนี้ต่างกัน ถ้าเรามองว่าเราคือเครื่องจักรเครื่องกลที่จะ อยู่ในกระแสของโลกได้ก็ต่อเมื่อเราต้องแสวงหาผลประโยชน์เพื่อตัวเราจะได้ในสิ่งที่เราอยากได้และพิสูจน์ว่าถ้าเราทำได้แสดงว่าเราเก่งแค่นั้นหนูก็คือเหยื่อ มนุษย์ต่างจากสัตว์ตรงไหนหนูรู้ไหมเผื่อหนูฟังแล้วหนูจะได้เข้าใจ มนุษย์เป็นธรรมชาติที่ ฝึกฝนแล้วเนี่ยจะเห็นผลจากการฝึกฝนนั้นด้วยการพึ่งพาตัวเอง มนุษย์มีศักยภาพที่ต่างจากสัตว์มากกว่าแค่หิวไปหากินง่วงก็นอนอยากก็ผสมพันธุ์นะ ถ้ากลัวก็หนีเอาตัวรอดแต่มนุษย์มีศักยภาพสูงสุดที่สัตว์ชนิดอื่นไม่มีคือนิพพานเนี่ย ถ้าไม่เป็นมนุษย์เข้าไม่ถึงนะนิพพานนะ แล้วนั่นน่ะคือสิ่งสูงสุดที่มนุษย์ควรจะไปถึง รู้หรือยังว่าเกิดมาทำไม ถ้ามันขยายความคิดมันจะบอกว่ามันเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อไม่เกิดอีกในสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ไงทำได้เปล่าล่ะ เราถึงจะต่างจากสัตว์ชนิดอื่นไงอุ้ยเกิดมาแค่อยากก็ไปหาเงินมาซื้อสิ่งที่อยากต่างอะไรกับ ไอ้สุนัขสีเทาที่มันหนีออกมาจากกรงสวนสัตว์นะมันหิวมันก็ไปหาไก่กินนะ มาอยู่ที่นี่อาจจะไม่เห็นขาว สิงโตสีเทามันออกมาจาก ซาฟารีอะไรก็ไม่ทราบอ่ะมันหิวมันก็ไปหากินนะ กินเสร็จอิ่มมันก็นอนนะ ง่วงมันก็นอน ถ้ามีความต้องการมันก็เหมือนสัตว์ธรรมดาทั่วไป แต่มนุษย์เนี่ยมันต้องควบคุมความอยากได้อะ มันต้องฝึกมาจนรู้ทันความอยากควบคุมความอยากได้แล้วทำอย่างไม่อยากเนี่ยมันได้มากกว่าอยากยังไงเนี่ยมันต้องพิสูจน์นะลูก ไม่ใช่ว่าพอไม่อยากแล้วไม่ทำนะ แม่ไม่เห็นพระอรหันต์ขี้เกียจเนี่ย ก็เห็นทำจังแต่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะ ทำอย่างสงบเย็นในสิ่งที่ทำมากแต่เป็นประโยชน์เพื่อคนอื่นเหมือนเรามีสมบัติอยู่ชิ้นหนึ่งเนี่ยเราบริหารสมบัติของเราเพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดต่อมวลมนุษยชาติกับเรามีสมบัติอยู่ชิ้นหนึ่งเพื่อสนองความอยากของเราหนูคิดว่ามนุษย์สองคนเกิดมาต่างกันไหมล่ะ แล้วแม้ว่าอีกประมาณกลุ่มที่สองคือเกิดมาแล้วตัวเองต้องได้อย่างสูงสุดเนี่ยมันชักเริ่มงงแล้วมันเกิดมาทำไม ไม่เป็นไรหรอกไม่สายแม่งงมาก่อนเมื่อ27 ปีที่แล้วเราก็งงพอๆกันนะเกิดมาทำไมวะเนี่ย เหนื่อยจนหลงขอโทษเหนื่อยจนถึงหลุมฝังศพเพื่อแสวงหาอะไรเพื่อเราสนองความอยากมันไม่น่าใช่อ่ะ แม่ก็คิดอย่างเธอแหละ27 ปีที่แล้วอ่ะ แต่แม้ว่ามันมีคุณค่ามากเลยนะการเกิดในระยะหลังอ่ะ ยิ่งมีสมบัติเท่าไหร่เช่นนะแม่อาจจะมีเสถียรธรรมสถานแม่ทำเมนชั่นอยู่คนเดียวก็ได้จริงไหม แล้วมันเคยคิดอย่างนั้นด้วยนะ เบื่อมากเลยที่มีใครมาก็ไม่รู้เนี่ยไม่ได้นัดหมายเนี่ยเคาะอยู่เนี่ยประตูเนี่ยแล้วต้องการเวลาจากเราเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้แม่ไม่คิดอย่างนั้นแหละ มันก็เริ่มต้นจากการคิดไม่ถูกต้องมาทุกคนแหละ ดีนะเสถียรธรรมสถานลงทุนไป100 ล้านมันเป็นประโยชน์อย่างเกื้อกูลสมบัติแม่ที่ลงทุนไปมีค่ามากกว่าการใช้เพื่อตัวเองนะอย่างเงี้ย เดินเมื่อกี้เนี่ยผู้หญิงก็เมื่อกี้แม่บอกว่าจะทำธรรมาสมมาดูหน่อยมันจะเป็น spiritual spa spa คือสัปปายะยังไงมาดูสิ เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยที่แม่ไม่ไปเดินกับเธอเนี่ยแม่พาเขา ไปเพื่อที่จะหาความรู้ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เวลาเรามีโอกาสในการมาปฏิบัติแล้วเนี่ยเราอยู่กันสัก1 อาทิตย์หรือ2 อาทิตย์แล้วมันสัปปายะที่สุดเพื่อการบรรลุธรรมอันนี้แม่รู้แต่มันถูกต้องตามกฎหมายยังไงไหมอย่างเงี้ยแม่ก็ศึกษา เห็นไหมคะ ไม่ใช่ศึกษาว่าทำไงแล้วรวยนะไอ้เรื่องนั้นแม่ไม่สงสัยหรอกแม่ทำได้ ก่อนบวชแม่รวย เนี่ยทำงานเนี่ย เรื่องสุขภาพเนี่ยขอโทษนะแม่ค้าในตลาดเอาเงินให้แม่เป็นกระจาดเลยอะ3 วันล้านอย่างเงี้ย เราหาเงินได้ไม่ยากหรอก ทุกวันนี้ไม่หาเงินค่ะ แต่หาในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ควรจะเข้าไปถึง แล้วแม่ก็คิดว่า มิติของการเกิดมันต่างกันตรงนี้นี่ถ้าถามแม่นะมันต่างกันตรงนี้ ใครที่อยากจะขยายบริษัทขยายโอ้แม่เข้าใจ โอ้มันมีเหตุผลนั่นแหละค่ะที่จะอ้างว่าต้องทำขยาย แม่ก็เคยอ้างด้วยซ้ำไปเสถียรธรรมสถานน่าจะมีตึกสัก5 ชั้นชั้นหนึ่งเป็น spiritual ใช้คำว่า spiritual cinema สำหรับให้เด็กๆดูอีกชั้นหนึ่งเป็นแบบอาหารที่มันเป็นอาหารสุขภาพอีกชั้นหนึ่งมีมินิ เป็น ซุปเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆแม่ก็คิดนะพอตื่นขึ้นมาแม่บอกไม่ทำอ่ะ เวลามันมีความคิดที่อยากจะทำมันก็จะมีความเร็วแต่พอตื่นขึ้นมาอ่ะเหนื่อย จะไม่ทำอะไรตอนอยากจนกระทั่งมันไม่อยากแล้วเดี๋ยวค่อยคิดทำ ไม่ใช่ว่าเหนื่อยเหนื่อยแล้วจะ จบนะคะ เราจะทำตอนที่เรา ชัดกับมันที่สุดไม่ทำตามความอยาก ถ้าทำตามความอยากเหนื่อยจะไปตั้งบริษัทเนี่ยถ้าจะทำด้วยความอยากจะเหนื่อยตกตะกอนให้ดีแล้วมองมาอีกทีแล้วอาจจะตั้งก็ได้นะแต่นั่งอย่างไม่อยากอ่ะมันเลยไม่เหนื่อย แม่ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ทำแต่มันต้องดูว่าจิตตอนนั้นมันควรกับการงานระดับไหน เข้าใจที่พูดไหมดูเรื่องจิตเนี่ยถ้าคุยเรื่องจิตนะมันต้องดูเรื่องจิตเป็นทุนนะ เช่น บอกว่าอทุกขมสุขะมันต่างกับอุเบกขายังไง มันต่างกันโดยสภาวะธรรมคนละขั้วเลย ถ้าให้ชัด อทุกขมสุขะคือความงงงวยไม่แจ่มแจ้งเหมือนมืดเป็นอวิชชา แต่อุเบกขาเนี่ยทำอย่างถึงที่สุดแล้ว ชัดเจนแจ้งประจักษ์ เด็ดขาดตัดเลย แต่ว่ายังมองอยู่ในหน้าที่ที่ควรจะดำเนินต่อไปอย่างไรแต่ทำแล้วใจไม่ทุกข์อย่างเงี้ย สรุปแล้วคือยังทำทั้งคู่อีกอันนึงทำแบบงงงวยมืดๆเข้าใจไหมทำด้วยอทุกขมสุขะเนี่ยมันมืดๆแต่ทำด้วยจิตที่เป็นอุเบกขา ศักยภาพคมกว่า เป็นปาฏิหาริย์กว่า ทั้งคู่ยังทำอยู่เพราะอุเบกขาไม่ใช่แปลว่าไม่ทำ แต่ทำด้วยจิตที่ไม่ ปรุงแต่งอยู่ด้วยอวิชชาแล้วจิตเป็นกลางวางอยู่ด้วยอุเบกขาเพราะอุเบกขาเป็นแอคของจิตไม่ใช่แอคทางกายกรรม บางคนบอกนี่เป็นยังไงมาปฏิบัติ เบื่อลูก วางละ วางอย่างเงี้ยวางเพราะเบื่อเห็นไหม วางมาแล้วทำมาเยอะวาง พระท่านสอนให้วาง อย่างเงี้ยค่ะ วางแบบกิเลสค่ะ เราเป็นพ่อแม่เบื่อลูกได้ไง ยิ่งตอนที่มันน่าเบื่อยิ่งต้องอยู่กับมันนะ ถ้ามาเบื่อเบื่อกับแม่แม่บอกกลับไป เพราะตอนเนี้ยถ้ามัวแต่เบื่อมันอ่ะมันก็ไปหาคนอื่นเลยตายพอดี เราเนี่ยต้องรู้เลยว่าจังหวะไหนควรอยู่กับลูก มันไม่ใช่ทำแบบชอบก็ทำชังไม่ทำ ชอบก็ทำชังไม่ทำเนี่ยเห็นแก่ตัวแต่ถ้าทั้งชอบทั้งชัง มันเป็นภาวะของจิตที่เป็นอนิจจังคือมันไม่เที่ยงเนี่ยเราจึงเห็นว่าเราจะทำอยู่เหนือชอบชัง คือไม่ทำอย่างด้วยจิตที่มันชอบก็ทำไม่ชอบก็ไม่ทำทำอยู่เหนือก็คือทำด้วยจิตที่เป็นปกติ มีจิตที่คิดจะให้ที่เบาเพราะเกลี้ยงเกลาจากกิเลสแล้วเราก็จะมีรายละเอียด แม่เนี่ยไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องคนท้องนะเธอเชื่อไหม หลายคนคุณหมอมาดูวันนี้บอกคุณแม่ ทำไมเชี่ยวชาญเรื่องเด็กจังเลยเปล่าแม่เฝ้าสังเกตไปเรื่อยๆแบบไม่ชอบไม่ชังเนี่ย แล้วเวลาที่เราสื่อสารกับเด็กๆเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเราจะสอนเขายังไงเพราะเราเห็นใจเราเราก็เข้าใจเด็ก เหมือนเธอพูดจริงๆเลยไหมไม่ว่า 2-3 วันที่เธอมาเนี่ยเธอยังไม่เห็นใจเธอซะด้วยซ้ำ แค่เธอเห็นเธอชอบแล้วเธอรู้ทันชอบก็ไม่ใช่เห็นเธอชังเห็นทันว่าชังก็ไม่ใช่ทั้งชอบทั้งชังเป็นอนิจจังทั้งคู่เธอจะเริ่มมองว่าแล้วทำงานยังไงยังไม่ชอบไม่ชังมันก็จะกลับมาที่การเตรียมตัวทั้งหมดเลย วางแผนเป็นยังไง ไม่ประมาทด้านในแปลว่าไม่ทำอย่างอยากแปลว่าอะไร แล้วยังทำอยู่อย่างรอบคอบมองในแง่งามของสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามันจะได้ยังไงแล้วต้องมองว่าถ้าเผื่อมันไม่ได้อย่างนี้มันจะเป็นยังไงยอมรับมันได้ระดับไหนแข็งแรงพอที่จะรู้จักสิ่งเหล่านี้ในระดับของการเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับมันระดับไหนแล้วเราถึงจะลงมือปฏิบัติการ มีคำถามไหมคะ นี่เหลืออยู่น้อยแล้วนะกลับกันหมดแล้วนะ คำถามนี้มีของใครอยู่ในนี้บ้างยกมือขึ้นสิ มีอันไหนมาเลือกมา
คือหนูยัง สงสัยเรื่องของการทำสมาธิอะค่ะ
หนูไม่ได้เปิดไมโครโฟนจ้ะ
หนูยังสงสัยเรื่องเกี่ยวกับสมาธิ เพราะว่าเพิ่งจะมาศึกษาอย่างจริงจังก็คือที่มาครั้งนี้ แล้วก็ บางครั้งเหมือน ที่เรามานั่งทำสมาธิคือเรารู้เรื่องลมหายใจเข้าออก นี่คือเรานั่งอยู่ใช่ไหมคะ นั่งอยู่เงียบๆ
ไม่ใช่
แล้วถ้าเกิดตอนทำงานที่เรา ทำงานตลอดเวลาหรือว่าตอนที่เรามีสติ เราตั้งใจทำงานทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนั้นเรียกสมาธิหรือเปล่าคะ
สมาธิเป็นเรื่องของจิต ลมหายใจเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่สมาธิคือการรู้ลมหายใจเข้าออกเรียกว่าเป็นสมาธิ ลมหายใจเป็นอารมณ์กรรมฐานเป็นเครื่องมือ จิตที่มี ความตระหนักรู้อยู่ทุกลมหายใจเข้าออกที่บริสุทธิ์ตั้งมั่นจะเป็นจิตที่มีกำลัง เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปทำงานข้างนอกเนี่ยต้องเตรียมทุนของจิต ก็คือ จิตต้องมีกำลัง ที่มีความคมหรือจิตที่ควรกับการงานที่มันมีทุนของชีวิตคือไม่ขุ่นมัวทุนของชีวิตคือจิตที่ไม่ขุ่นมัว เวลาที่เราจะทำการงานเนี่ยถ้าจิตของเราไม่ขุ่นมัวการงานนั้นจะเป็นฐานแห่งการภาวนา เพราะคำว่าสมาธิจึงไม่ใช่แค่ท่านั่งสมาธิก็เดินสมาธิยืนสมาธินอนสมาธิหรือคิดอย่างเป็นสมาธิคิดอย่างจิตที่ไม่มีอวิชชาครอบงำเนี่ยคิดจิตเป็นสมาธิ เช่นเวลาที่กายอยู่กับกิจจิตอยู่กับงานจึงไม่ได้หมายความว่าเนี่ยถ้ากายอยู่ตรงนี้ ใจก็จดจ่ออยู่กับคอมพิวเตอร์ คือถ้ากายอยู่กับคอมพิวเตอร์เนี่ยมีคนนั่งกายอยู่คอมพิวเตอร์จิตต้องรู้ตื่นและเบิกบานอยู่ด้านในการทำงานคอมพิวเตอร์ก็จะคมขึ้นตามทุนคือจิตที่ไม่ขุ่นมัวอย่างนี้ค่ะ เนี่ยพอดีมีคอมพิวเตอร์อยู่หนูอยู่กับคอมพิวเตอร์ก็สอนให้มันตรงๆหนูอยู่กับอะไรอ่ะหนูอยู่กับงานข้างนอกแต่จิตเป็นงานข้างใน จิตต้องอยู่ในงานข้างนอกอย่างไม่ขุ่นมัวอย่างเงี้ยก็เรียกตามดูจิตรู้จิตให้จิตตอบเป็นงานด้านใน ส่วนถ้าเผื่อว่าเราจะประชุมเช่นเราพูดเราประชุมใช่ไหมคะ เราจะเสนอแนะการประชุมด้วยจิตที่ไม่ขุ่นมัวเพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้ยินการเสนอของเรากับเราได้ยินที่คนอื่นเสนอเนี่ยถ้าใจเราไม่ขุ่นมัวเราเห็นต่างกันก็ได้นะลูก แต่การเห็นต่างกันเนี่ยมันทำให้เกิดงานที่สมบูรณ์ขึ้นนะมันไม่ใช่เห็นต่างกันแล้วมันไม่เป็นพวกฉันมันไม่เป็นดังใจฉัน เธอเวลาเธอนั่งอยู่ตรงเนี้ยเธอมองเห็นพระพุทธรูปองค์เนี้ยเธอยังเห็นต่างกันเลย คนมุมนู้นก็เห็นด้านหนึ่งแม่ก็เห็นด้านหนึ่งข้างหน้าก็เห็นด้านหนึ่งถ้าเราเอาสิ่งที่เราเห็นต่างกันเราก็จะเห็นพระพุทธรูปทั้งองค์อ่ะ เพราะการเห็นต่างเวลาที่เราไม่ขุ่นมัวเนี่ยมันทำให้เห็นองค์รวมของงานชัดนะ อย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมคะโอเค หนูจะถามเลยไหมอันไหนลูก คือเป็นความทุกข์ของแม่ที่มีความอยากกับลูกที่อยากให้เขาเนี่ยเป็นอย่างที่เรารู้ว่าเขาเป็นแล้วเนี่ยเขาจะดีที่สุดนะคะ ทีนี้วิธีการคิดของเราเนี่ย เช่นเรามีความตระหนักรู้ว่า เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะมีได้อย่างไรถ้าอยากฝึกวินัยลูกเนี่ยต้องทำให้ลูกเนี่ยมีศักยภาพในการที่จะพึ่งพาตัวเองให้ได้เพราะฉะนั้นการสื่อสารกับลูกเนี่ยนะลูกจึงไม่ใช่เป็นการสั่ง หนูต้องแลกเปลี่ยนทุกประตูเลยที่จะทำยังไงให้ลูกเนี่ยนะคะสามารถที่จะคิดเองและทำในสิ่งที่เขาคิดเขาอาจจะเรียนรู้กับความผิดพลาดในตอนแรกเราอย่าซ้ำเติมและอาจจะต้องให้กำลังใจ การสื่อสารกับลูกเนี่ยมันก็คือการทำอย่างไรให้เด็กหนึ่งคนเนี่ยเป็นตัวของตัวเองอย่างที่เขาเป็นและถนัดที่สุดอย่าให้เขามั่นใจที่สุด นี่แม่ตอบแบบไม่ต้องอ่านออกเลย คืออย่างนี้สมมุติถ้าเรามีคนหนึ่งคน ที่เรารักมากเหลือเกิน ลูกเราเนี่ยแหละ แม่ถามเธอจริงๆได้ไหม ถ้าเธอเห็นลูกเธอตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยทุกอย่างต้องทำอย่างที่เธอ ตัดสินใจให้หมดเธอคิดว่าลูกเราจะรอดไหม ไม่รอดหรอก ทำอย่างไรที่จะทำให้เด็กหนึ่งคนตัดสินใจ และเคารพในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจให้ได้ นะกลับไปสื่อสารกับลูกอย่างนั้น เขาไม่ได้อยู่ในโลกนี้อย่างชนิดที่เขาจะปลอดภัยเพราะเราสอนแต่เขาจะอยู่ในโลกนี้อย่างปลอดภัยถ้าเขารู้จักคิดเพราะฉะนั้นเราต้องให้เวทีให้ลูกคิด อย่างเนี้ยเวลาที่แม่ฟังพวกเธอถามเนี่ยแม่ก็จะโยนคำถามว่าเธอคิดยังไงเธอรู้สึกยังไงแม่ก็จะไม่ได้ตอบทั้งหมดนะ แล้วบางทีไอ้สิ่งเหล่านี้มันทำให้เธอคิดได้นะ บางทีมันต้องเป็นอะไรที่เราต้องแบบกักเอาไว้บ้างเหมือนกันนะ เช่นถ้าเรารู้ว่ารดน้ำอย่างนี้นะมันจะได้ผลเป็นอย่างนี้เรารู้ค่ะเพราะเราโต แต่บางทีเราถามลูกว่าลูกที่หนูรดอย่างหนูเนี่ยหนูคิดว่าน้ำมันจะโตได้มากกว่า วิธีการเดิมที่หนูรดยังไงหนูช่วยคิดซิเด็กก็จะดูสำรวจเลยว่ามันมีใบไม้อยู่ที่ใต้ต้นไม้ถ้ามันมีใบไม้มันกันน้ำอยู่เขาก็ดึงใบไม้ออกเขาก็เห็นว่าถ้าใบไม้ไม่ขวางน้ำมันก็ลงไปที่ต้น ไม่ใช่เราถามนี่แกทำยังไงแกไม่รู้เหรอเนี่ยใบไม้มันขวางอยู่ทำไมไม่หยิบออกแล้วเด็กมันไม่ได้คิดเลยอะค่ะลูก อย่างนี้เข้าใจไหมคะแม่ก็ไม่ต้องตอบเยอะแล้วนั่นแหละประมาณนั้นแหละ ช่วยนะฮะเป็นเพื่อนกับลูกดีกว่าเป็นแม่กับลูก เป็นเพื่อน เอานะอ่ะเธอคิดมาแล้วกันเธอจะทำอะไรให้แม่เธอคิดมาแล้วแม่คอยดู อย่างเงี้ยประมาณเนี้ย เด็กๆวันนี้จะทำอะไรกันดีช่วยคิดมาเนี่ยเด็กมันก็จะคิดเธออย่าเพิ่งรำคาญมันอะ
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ